แกล้ง
หนี
แกล้งไป
มันให้กำลังใจตัวเองเต้
สายใต้โต๊ะรายงานมา
ไม่ได้งาน
สายใต้โต๊ะรายงานมา
ดีค่ะคาดเข็มขัดก่อนเนส
สวัสดีครับ
คาดเข็มขัดก่อน คาดเข็มก่อน
คาดเข็มหรือยังคาดหรือยัง
คาดเข็มขัดก่อน
ค่ะ
ค่ะ ใบออกมาเลย
คาดเข็มขัดแล้วนะคะ
ค่ะ
ใบออกมาเลยออกมาเลย
เอาไว้นะ แล้วกันตี2หน้าเด็กผี
เด้
ไปเจอกันเหรอแอบมาเจอกันเหรอ
เฮ้ย
โดน
เท้านะ
ตกใจ
บายบายอย่าลืมอย่าลืม
ทั้งวันเลย ไปแล้วรอมาก